คำคือ สิ่งที่เป็นทรัพย์สินที่มีค่าแต่เราได้มาฟรีนะครับถ้าเรารู้จักใช้คำคำนั้นจะเปลี่ยนชีวิตเรานะครับวันนี้ผมนำเก้าคำมหัศจรรย์ที่จะเปลี่ยนชีวิตของเรา ได้แน่นอนนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับ Akeinspire by Doctor Thanom Deesoi นะครับก็เจอกันทุกครั้งที่ เราเจอกันก็จะมีสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้เอาเรื่องของคำนะครับ คำนี้สำคัญขนาดไหนคำพูดของเราเนี่ยนะครับมันเป็นหนึ่งในกรรมนะฮะในกรรมที่เรากระทำก็เรียกว่าวจีกรรมนะครับดังนั้นถ้าเราใช้คำดีๆแปลว่ากรรมนั้นก็เป็นกรรมดีผลลัพธ์ก็จะดีด้วยอันนี้คือพูดง่ายๆให้เข้าใจนะครับมีคำอะไรบ้างวันนี้เอาเก้าคำมหัศจรรย์มาฝากพวกเรานะครับก็หนึ่งคำว่า คำแรกคือความความเชื่อมั่นนะฮะ <coughs> ถ้าคนเราขาดความเชื่อขาดความศรัทธา ในตัวเองหรือว่าใน วิธีการทำงานในกระบวนการใน สินค้าหรือบริษัทหรือองค์กรที่เราอยู่เนี่ยแน่นอนนะครับว่าความเชื่อมั่นนั้น เมื่อมันไม่มีความเชื่อมั่นนะโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตของเรานั้นยากมากนะครับดังนั้นคนที่จะชนะในเกมคนที่จะประสบความสำเร็จเขาจะมีความเชื่อมั่นนักมวยไม่มีความเชื่อมั่นแน่นอนขึ้นไปไม่มีทางชนะนะครับนักฟุตบอลลงไปเตะขาดความเชื่อมั่นรับรองแพ้นะฮะดังนั้นชีวิตของเราเช่นเดียวกันถ้าขาดความเชื่อมั่นเนี่ยนะครับเราก็จะทำอะไรไม่สำเร็จนะครับลองดูนะครับคำที่สองคือความพยายามนะฮะความพยายามความพยายามมันบอกอะไรมันบอกว่าการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่สามารถที่จะได้มาอย่างรวดเร็วนะครับเราไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ในทันท่วงทีบางครั้งเราอาจจะทำครั้งที่สองที่สามที่สี่แต่ถ้าเรายังพยายามอยู่เรื่อยไปเนี่ยความสำเร็จมันมีแน่นอนนะฮะความพยายามเนี่ยเป็นหนึ่งในคุณธรรมที่พระพุทธองค์ใช้บำเพ็ญบารมีจนกระทั่งได้เป็นพระพุทธเจ้านะครับซึ่งเป็นสมบัติพระพุทธเจ้าเป็นสมบัติที่ทำได้ยากยิ่งนะฮะแต่ว่าคนที่จะทำได้นั้นต้องมีความเพียรพยายามอย่างสูงมากนะครับเหมือนเราทุบหิน บางครั้งเราทุบครั้งเดียวไม่แตกนะครับแต่เราจะทุบครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าจนกระทั่งครั้งที่ร้อยนะครับถ้าถามว่าทุบครั้งไหนแตก มันไม่มีหรอกฮะมันไม่ใช่ทุบครั้งที่ร้อยแตกครับถ้ามันไม่มีครั้งที่หนึ่งมันจะไม่มีครั้งที่ร้อยดังนั้นนี่คือความเพียรพยายามคือการสะสมและทำไปเรื่อยๆนะฮะจะทำให้ ชีวิตของเรานั้นเปลี่ยนแปลงไปแน่นอนถ้าเรายึดคำว่าความพยายามได้สองคำแล้วนะครับคำแรกคือความเชื่อมั่นคำที่สองคือความพยายามเรามาดูคำที่สามนะครับคำที่สามความพยายามเราจะไร้ค่าถ้าเรายอมแพ้ดังนั้นคำที่สามคือไม่ยอมแพ้นะครับผมเห็นคนที่ไม่ยอมแพ้นี่หลายคนเนาะอย่างถ้าเรายกตัวอย่างที่มันเป็น คลาสสิกก็อย่างเช่นการคิดค้นพวกที่เป็น หลอดไฟของ โทมัสอัลวาเอดิสันนะครับซึ่งเขาบอกว่าเขาไม่ได้ล้มเหลวนะที่เขาใช้วิธีทดลองเป็นพันๆครั้งแล้วไม่สำเร็จเขาบอกว่าเขาแค่ได้รู้วิธีที่มันยังไม่ได้ผลเขาจะหาวิธีที่ได้ผลต่อไปเขาก็ไม่ยอมแพ้นะฮะหรือเราจะบอกว่าสตีฟ จ็อบส์ เขาเคยถูกไล่ออกจากบริษัทที่เขาสร้างมากับมือแล้วเขาก็ไปทำบริษัทที่เป็นแอนิเมชันนะฮะจนโด่งดังแล้วบริษัทที่เขาสร้างมากับมือก็กำลังจะเจ๊งกำลังจะล้มเขาก็กลับมารื้อฟื้นอันนี้คือคำว่าความไม่ยอมแพ้นะผมผมเห็นตัวอย่างความไม่ยอมแพ้เยอะมากเลยนะใครที่ดูมวยสากลสมัครเล่นเมื่อยุคก่อนสมานสาวจาตุรงค์เนี่ยนะครับ เขาโดนนับสองนับแล้วอาบเลือดเลยนะฮะแต่ว่าเขาไม่ยอมแพ้เขาลุกขึ้นมาแล้วเขาที่สุดเขาก็สามารถน็อกกอนซาเลสได้นะฮะดังนั้นถ้าเราไม่ยอมแพ้เนี่ยเราทำได้แน่นอนนะครับคำที่สี่คือคำว่าลงมือทำนะครับได้แต่คิดได้แต่ครุ่นคำนึงถึงนั่นนี่พูดไปเรื่อยเปื่อยแต่ไม่ได้ทำไม่มีผลอะไรนะครับการลงมือทำนั้นทำให้เราทราบว่าวิธีไหนได้ผลไม่ได้ผล เอ่อถ้ามันไม่ได้ผลเราทำยังไงเมื่อเราลงมือทำเราก็พัฒนาปรับปรุงแล้วเราก็พยายามที่จะแก้ไขมันนะฮะถ้าเราทำลักษณะนี้ในที่สุดสิ่งที่เราทำเราก็จะกลายเป็นคนที่เชี่ยวชาญเรื่องนั้นๆถ้าเราทำผิดบ่อยๆแล้วเราแก้ไขเราไม่ยอมแพ้เราพยายามต่อไปเห็นหรือยังฮะคำทุกคำมันจะเชื่อมโยงเชื่อมโยงกันมานะครับสี่คำแล้วนะฮะอย่าลืมนะครับก็คือคำว่าลงมือทำนะครับคำที่ห้า วินัย วินัยคืออะไร ก็บอกวินัยคือการลงมือทำทั้งทั้งที่เราไม่อยากทำ แต่ถ้าคนที่แบบอยากทำแล้วก็ทำพอไม่อยากทำก็เลิกทำอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าคนไม่มีวินัยพอคนไม่มีวินัยเนี่ยก็โอกาสที่จะประสบความสำเร็จใน ตัวเองเนี่ยก็จะยากนะครับเช่นเราอยากจะรักษาสุขภาพเราให้มันแข็งแรงนะครับลดน้ำหนักลงอย่างผมเนี่ยผมก็ช่วงหนึ่งหลงไปกินน้ำหนักก็ขึ้นไปถึง เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด กิโลนะฮะตอนนี้ก็พยายามที่จะคุมแล้วก็ออกกำลังกายทุกทุกเย็นนะฮะแล้วก็ทานอาหารที่เป็นประโยชน์แล้วก็ไม่ได้ทานมากเกินไปนะฮะพยายามทำทุกวันสม่ำเสมอนะฮะออกกำลังกายแต่สองวันเว้นวันวันเว้นวันอะไรก็ว่าไปนะครับในที่สุดสิ่งที่เราเพียรพยายามเนี่ยมันก็จะให้ผลนี่คือคำว่าวินัยวันนี้ไม่อยากจะทำเลยอะไรประมาณนี้เราก็ต้องลงมือทำนะฮะแต่เมื่อไหร่ที่เราฝืนแล้วลงไปแล้วเออมันก็ไปได้เว้ยอะไรประมาณนี้นะคำที่ห้านะครับคำที่หกคำที่ห้าคือคำวินัยคำที่หกคือคำว่าขอบคุณ คนเราถ้าไม่รู้จักการขอบคุณเนี่ยโอกาสที่เราจะได้สัมผัสกับความรู้สึก ดีความรู้สึกที่มีความสุขเนี่ยมันน้อยมากนะฮะ เรามีรถหรูเลยแต่เราไม่รู้สึกขอบคุณมันอ่ะเราเราก็เลยรู้สึกว่ามันมันเราก็เลยลืมไปเลยนะครับเรามีสุขภาพที่แข็งแรงเราขอบคุณตัวเองไหมนะครับเรามีบ้านอยู่มีเตียงนอนมีอะไรที่เป็นเครื่องอำนวยความสะดวกเรามีตั้งเยอะแยะมากมายนะฮะเราเราไปลืมมันนะเราเราไม่ได้ขอบคุณเราก็เลยลืมมันนะครับ มนุษย์ที่แปลกนะว่าเวลาที่เขาจะมีความสุขเนี่ยเขาจะต้องได้ของใหม่ๆแต่พอเขาได้ไปแล้วเนี่ยเขาก็ลืมมันความสุขนั้นเขาก็หายไปอย่างเช่นเราออกรถป้ายแดงเนี่ยผมถามจริงว่าเราจะมีความสุขได้สักกี่วัน แต่เมื่อไหร่ที่เรายังนึกถึงเขายังขอบคุณเขาว่าเออเขาพาให้เราไปถึงตรงนู้นตรงนี้ด้วยความปลอดภัยนะเราก็ดูแล้วก็เออเราก็มีความสุขกับเขานะเราขอบคุณเขาไปว่าเราจะมีความสุขนึกออกไหมฮะเราไม่ลืมเขานะครับ อย่างเช่นคนที่เขาไม่รู้จักขอบคุณสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ไม่รู้จักขอบคุณพ่อแม่บ้านขอบคุณตัวเองเนี่ยนะครับอย่างคนที่เขาอกหักนะฮะผมเห็นบอกว่าเขาหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างละ แล้วในที่สุดหนุ่มสาวบางคนเขาก็ถึงขนาดฆ่าตัวตายนี่คือสิ่งที่เขาลืมขอบคุณสิ่งที่เขามีอยู่อีกเยอะแยะมากมายนะครับถ้าเขาทนได้อีกหน่อยหนึ่งเขาอาจจะไปเจอคนที่ดีกว่าก็ได้นะครับเพราะว่าโลกนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะก้าวไปสู่สิ่งที่ดีได้นะครับคำที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยคำที่หกแล้วนะครับคำที่เจ็ด คือคำว่าเสียสละนะครับ ผม ไม่แน่ใจว่าภาษาบาลีเขาใช้มีอยู่คำคำหนึ่งนะฮะดีมากนะฮะแต่ว่าผมนึกไม่ออกแต่คำนั้นมันหมายความว่า เราจะต้องสละบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่เราจะได้บางสิ่งบางอย่างกลับมานะครับ บางคนเขาบอกว่าเเราถือของไว้ในมือเนี่ยนะฮะ ถ้าเราไม่วางลงเนี่ยเราจะไม่มีมือไปหยิบจับของอย่างอื่นขึ้นมาอันนี้คือความหมายคล้ายๆการเสียสละเราเสียสละอะไรบ้างเช่นเราจะเสียสละเวลานะครับที่แทนที่เราจะเอาเวลาแบบอยู่เฉยๆแล้วก็เอาเวลาเนี้ยไปทำอย่างอื่นนะครับเราอาจจะเสียสละความสะดวกสบายส่วนตัวนะครับเราอาจจะเสียสละเรื่องเวลานอนเราอาจจะเสียสละเรื่องของ ความสัมพันธ์บางอย่างกับผู้บางผู้คนนะครับหรือนิสัยเก่าๆนะครับหรือว่าเงินบางส่วนที่เราจะเอาไปลงทุนพวกนี้นะครับ เอ่อเราเสียสละบางบางทีผมชอบมากเลยเขาใช้คำว่าความภาคภูมิใจถ้าเราเสียสละความภาคภูมิใจหมายถึงว่าเรายอมลดอัตราตัวตนเราลงไปบ้าง เราก็สามารถที่จะเปิดโอกาสในชีวิตของเราให้กว้างขึ้นนะฮะนี่อันนี้เป็นลักษณะของความเสียสละเนาะ อีกคำหนึ่งที่น่าสนใจก็คือคำว่าปรับตัวโอ้เป็นคำที่ผมโดนมากนะคำว่าปรับตัวเนี่ยผมจะบอกพวกเราว่า สังคมเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วมากเลยนะครับแป๊บเดียวมันเปลี่ยนเปลี่ยนนะฮะเทคโนโลยีเศรษฐกิจเรื่องของธุรกิจรายได้บางธุรกิจตอนนั้นดีนะตอนนี้ถูก disrupt ถูกทำลายล้างเป็นไม่ได้ละเราเคยทำแบบนี้รายได้ง่ายดายมากแต่มาถึงวันหนึ่งไม่ใช่ละนะครับผมเห็นอย่างตัวอย่าง การเป็นสื่อมวลชนการเป็นพิธีกรรายการวิทยุโทรทัศน์พวกนี้นะครับอย่างล่าสุดเนี่ยช่องดังที่สุดช่องใหญ่ที่สุดก็ถือว่าได้โละคนออกไปเป็นหลายร้อยคนนะครับซึ่งคนที่เคยทำงานไม่เคยทำอย่างอื่นเลยก็อยู่ดีๆก็ตกงานเลยนี่คือการคำว่าปรับตัวเนี่ยก็คือเราต้องเรียนรู้เรื่องของพวกนี้นะฮะผมเตือนพวกเราที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาบ่อยมากเลยว่าตอนนี้รายได้ก็กำลังมาเยอะแยะมากมายเลยแต่วันหนึ่งผมบอกว่าเฮ้ยมันจะไม่ได้อย่างนี้ตลอดนะวันหนึ่งมันจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปวันหนึ่งมันจะมีอะไรที่ อย่างคนที่เป็นศิลปินดารานักร้องดังๆเนี่ยนะฮะวันหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้รับความนิยมเหมือนทุกวันนี้นะคุณคุณจะประมาทกับชีวิตนะคุณต้องปรับเปลี่ยนตัวเองแล้วก็เรียนรู้แล้วก็พยายามที่จะ ศึกษาเรียนรู้สิ่งที่มันใหม่ๆนะครับคำว่าปรับตัวนี้จึงมีความหมายมากนะครับทุกวันนี้ผมก็พยายามเตือนตัวเองแล้วก็ทำตัวเองให้แบบให้เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆนะสิ่งที่เราเคยได้วันนี้มันอาจจะไม่ได้ก็ได้นะครับธุรกิจที่เราเคยไปได้ดีวันนี้อาจจะไม่ใช่ก็ได้มันจะต้องมีธุรกิจอื่นๆนะฮะนี่คือคำว่าคำปรับตัวนะครับอีกคำหนึ่งคำสุดท้าย คือคำว่าความกล้าหาญนะครับความกล้าหาญเนี่ยอุปสรรคความกลัวความยากอะไรลำบากต่างๆพวกนี้ถ้าเราขาดความกล้าหาญในการที่จะเผชิญหน้ากับมันเนี่ยนะครับชีวิตเรามันจะไม่ไม่เปลี่ยนแปลงหรือไปไม่ได้นะเราจะไม่ประสบความสำเร็จนะฮะดังนั้น เขาบอกว่าความกล้าหาญเนี่ยเป็น แม่แบบของ ทุกๆคุณสมบัติของคนที่จะประสบความสำเร็จ ในชีวิตนะครับเราไปดูในคลิปหนึ่งผมพูดเรื่องของความกล้าหาญเอาไว้โดยเฉพาะเลยนะครับว่าเรามีวิธีสร้างความกล้าหาญในตัวเรายังไง มีกี่วิธีนะฮะแล้วก็ความกล้าหาญตรงข้ามกับความกลัวเรากลัวแล้วเราจะกล้าได้ยังไงอันนั้นผมผมบอกพวกเราไว้แล้วนะครับนี่คือสรุปอีกทีหนึ่งว่าเก้าคำนะฮะที่ที่ผมนำมาฝากพวกเราว่าเป็นเก้าคำมหัศจรรย์มันเป็นสมบัติที่มีมูลค่ามหาศาลแต่เราได้มันมาฟรีๆลองพูดกับตัวเองบ่อยๆท่องกับตัวเองบ่อยๆนะครับคำที่หนึ่งก็คือคำว่าความเชื่อมั่นคำที่สองคือความพยายามนะครับทำต่อไปทำต่อไปคำที่สามคือคำว่าไม่ยอมแพ้นะฮะความพยายามจะเกิดผลต่อเมื่อเรายึดหลักการไม่ยอมแพ้นะครับคำที่สี่คือการลงมือทำผิดพลาดเรียนรู้จากมันคำที่ห้าคือคำว่าวินัยวินัยคือการทำสิ่งต่างๆโดยที่เราไม่รู้สึกอยากจะทำแต่เราก็ยังทำนะครับคำที่หกคือคำว่าขอบคุณซาบซึ้งสิ่งที่เรามีอยู่เราจะไม่สูญเสียสิ่งต่างๆที่เรามีอยู่และสิ่งที่เรามีอยู่มันจะเติบโตและขยายขอบคุณเงินขอบคุณสุขภาพขอบคุณทรัพย์สมบัติขอบคุณมิตรภาพขอบคุณครอบครัวขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างเราขอบคุณได้นะครับคำที่แปดคือคำว่าปรับตัวนะครับอันนี้เป็นคำที่มีคุณค่ามากมนุษย์ เหลืออยู่ทุกวันเพราะคำว่าปรับตัวและคำสุดท้ายคือแม่แบบของคุณสมบัติทุกอย่างคือคำว่าความกล้าหาญนะครับฝากกับพวกเราทุกคนนะครับ Akeinspire by Doctor Thanom Deesoi นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับ หนึ่งแสน sub ขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ ท่านใดที่ยังไม่ได้เป็นกำลังใจให้ฝากกด follow หรือกด subscribe ด้วยนะครับผมจะมีองค์ความรู้ดีๆเหล่านี้มาฝากท่านให้สม่ำเสมอมากกว่านี้นะครับรวมถึงเรื่องของหลวงพ่อแดงวัด ภูมั่นฟ้านะฮะเรื่องของมหาวิหารมหาศาสดาโลกสูงที่สุดในโลกนะครับแล้วก็เรื่องของการพัฒนาตัวเองเรื่องของเทคนิคการขายการลงทุนต่างๆนะครับซึ่งผมเองก็เป็นเจ้าของโครงการหมู่บ้านจัดสรรนะฮะแล้วก็เป็นคนเขียนหนังสือ bestseller อันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่เรียนทั่วประเทศทั่วโลกด้วยนะครับนับหมื่นคนนะฮะก็ท่านที่สนใจก็ติดตามทางเพจชวนคุณรวยด้วยอสังหาโดยใช้เงินคนอื่นแล้วก็ YouTube ช่อง Akeinspire by Doctor ถนอมนะครับ ดีสร้อยนะครับแล้วก็ทาง TikTok ก็จะเป็น Akeinspire นะครับ เฟซบุ๊กส่วนตัวก็ถนอมดีสร้อยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามอีกครั้งนึงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ